เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Dragon Ball Z Kakarot อีกแล้วนะครับผม ซึ่งช่วงนี้ผมนะก็หลังจากจบศึกของภาคบูเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการคั่นเวลานั่นเอง ก็ในช่วงนี้นะผมนะต้องบอกเลยครับว่ามันต้องไม่ธรรมดาเพราะว่าจากคลิปก่อนผมนะที่เราเล่นอีเวนต์ของอาราเล่ไปเนี่ยตอนนี้ผมนะก็ต้องบอกเลยว่า จะเป็นอีเวนต์ที่เราต้องเจอกับ โทวะผมนะไม่แน่ใจนะว่าโทวะหรือมิล่าแต่ว่าเงื่อนไขการเจอเนี่ยก็คือเราต้องกำจัดศัตรูที่มีออร่าสีแดงทั้งหมดผมนะมาถึงจะโผล่มาไงโอเคซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการเคลียร์เงื่อนไขไปเรียบร้อยผมนะก็ตอนนี้ก็มาเจอกับโทวะกับมิล่าที่ดาวไคโอชินนั่นเองโอเค ก็เป็นการสู้ครั้งแรกด้วยผมนะเพราะงั้นผมอาจจะต้องใช้การโจมตีด้วยบอลเกนกิอย่างต่อเนื่องผมนะเพื่อความปลอดภัยของตัวละครนั่นเองมาดูสิ ว่าฉากมันเป็นอย่างไร นี่นะสองคนเนี่ย ไม่ธรรมดา แต่ก่อนที่จะเจอไอ้สองคนนี้ผมรู้สึกว่าผมได้สู้กับเบจิโต้แล้วก็ โกเฮนคูดผมนะในร่างซุปเปอร์ไซย่า3มันเอง คุยได้ไหมเอ่ย มีฉากด้วยผม เท่จัด
ようやく来た。
ในที่สุดก็มาแล้วสินะ
期待通
ตามที่คาดไว้เลยไม่สิพลังเหนือเกินกว่าที่คาดไว้อีกนะนี่โทวะนะจ๊ะ
り。いえ、期待以上のエネルギーね。強大なあなたたちのエネルギーを全て吸収すれば、
ถ้าดูพลังมหาศาลของพวกเธอทั้งหมดแล้วก็มิล่าก็จะเติบโตขึ้นเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง
さらにミラは最強の戦士として成長し、今度こそ
และเขานี่แหละจะต้องเอาโลกคืน
暗黒魔界を復活できる。
อ๋อจะต้องเอาโลกปีศาจคืนมาผมนะ
かつしてより強くなった私の最高傑作に、
พวกเธอจะเอาชนะผลงานชิ้นเอกของฉันได้ไหม
あなたたちは勝てるかしら。
นี่เนี่ยเป็นผลงานชิ้นเอก
腕慣らしに付き合え。
มิล่านะผม โอเคพวกแก
さあ、かかってこい。
เข้ามาอุ่นเครื่องกันหน่อยสิ
さあ、
ได้เลยก็เปิดด้วยบอลเกนกี้ก่อนเลยละกันตามแผนที่เราเตรียมมันไว้ ทำมัน เลี้ยวมันลอยก่อนนะถือว่ามันไม่ธรรมดาผม คือในซีรีส์อาจจะไม่ได้เห็นแบบนี้ผมนะแต่ในเกมเราทำได้ไง <laughs> ยิงบอลเกนกิแบบต่อเนื่อง ไม่ได้ปากแน่นอนผม เป็นไง เทคนิคล้วนๆไม่ต้องมีอะไรมาผสม สู้ด้วยพลังเพียวๆ support ไปเวจิต้า อย่าให้มันได้ปาก เฮ้ยแกจะทำอะไร ผมว่าสู้กับดร.เกโรยังดูเดือดกว่านี้อีกนะ โอเค support มาหน่อย ทำได้ดีมาก หลบหน่อยสิจะเยอะเกินไปละ เตรียมตัวตาย ลดอีกสักนิดหนึ่งเฮ้ยโอ้ยบล็อกไม่ทันตบงอนไปหนึ่งจังหวะ เฮ้ยยา จะภาษีใหญ่เยอะนะ ก็มาสิครับ เดี๋ยวจะผิดแผน โดนไหมเนี่ย ถ้าทางจะหลบได้โดนอยู่ เฮ้ยสู่เขา support หน่อย <laughs> จะมาตายตอนนี้ไม่ได้นะ ขอสักทีถูกวะ เฮ้ยสักท่าหนึ่งดิ เอาละอุกุโซ ต้องซ้ำสักหน่อย ผลงานชิ้นเอกใช่ไหมนี่แน่ เฮ้ยพลังคือเตา ทำไม่ครับไม่ห่อ ลดตะเปียวเร็ว <laughs> แทบจะไม่ลดเลย ใช้พลังสูงสุดไปเลย อย่างหล่อ อุตส่าห์แปลงร่างหล่อนะ ขอเจนกีแบบระยะประชิด โอ้โหน่าจะแข็งแกร่งเกินไป ขอร่างขั้น3แล้วกัน เฮ้ย support ได้ Big Bang Attack นั่นแหละ มันยังไงแต่ว่าไอ้บอนี่ เข้าโจมตีประชิด ผิดแผลผมนะศัตรูมันแข็งแกร่งนิดนึง โอ้โหก่อแตก เฮือขอตรงเฮือ ปัดเทพมังกร เป็นไง พลังขึ้นเตาสถานฟ้า จะพลังเยอะเกินไปผมนะมันจะสาหัส เฮือ ดูเขา support หน่อย <laughs> สวย ปิดฉากตามซีรีส์ มาสิวะ นี่เอาคืนไป เอไปอย่างงาม <laughs> ปกติคนมีฝีมือเขาจะ S นะแต่ว่าคนไม่มีฝีมือเนี่ยจะส่วนใหญ่จะ A ไง <laughs> โอ้โห ผลงานชิ้นเอก ฉันคนนี้
俺が
จะแพ้เลย
いいえ、ミラ。
ไม่หรอกมิล่าเธอแค่ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่านั้นเอง
あなたはまだ完全じゃないだけ。もっと
ข้อแก้ตัวนะจ๊ะโทวะ
たくさんのエネルギーが必要ね。
ยังเป็นต้องใช้พลังอีกมากมาย
もっと
ต้องดูพลังมามากกว่านี้
エネルギーを吸収せねば。
いいことを思いついたわ。
นึกอะไรดีๆออกแล้ว
別の歴史に行きましょう。
ไปประวัติศาสตร์อื่นกันเถอะ
さらなるエネルギーを取り込めるはずよ。
น่าจะมีพลังงานที่มากกว่านี้อีกนะ multiverse ไง แน่
ここでやることは終わった。
ฉันหมดธุระกับที่นี่แล้วแต่ว่าเธอ
でもあなたたち、
อย่าเล่นไม่พอใช่ไหมล่ะ
まだ遊び足りないでしょ。私の作品たちは残しておくから、
ฉันจะทิ้งพวกผลงานของฉันไว้ที่นี่เล่นสนุกกันเต็มที่ละกัน
存分に遊んであげてね。それじゃあね。
ไปก่อนละ ซาโยนาระ
なんと。
โอ้ อันนี้เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย อ๋อต่อให้โทวะกับมิล่าไปเนี่ย ศัตรูอันโหดเหี้ยมที่ทรงพลังเนี่ยก็ยังอยู่ผมนะไอ้ศัตรูอันโหดเหี้ยมในเกมนี้เนี่ยผมจากที่ผมเข้าใจนะ มันก็คือพวกศัตรูที่มีออร่าสีแดงนั่นเองผมเดี๋ยวเช็คแผนที่เอาก็ได้นะ ดูซิว่ามันมีโหมาไหม นี่ไง ก็คือต่อให้เราเคลียร์บอสลับไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นอีเวนต์พวกศัตรูที่มีแสงออร่าสีแดงได้ผมนะก็ประมาณนี้ผมข้อดีก็คือมันสามารถที่จะใช้ฟาร์มอะไรหลายอย่างหลายอย่างได้นะประมาณนั้นโอเคสำหรับ Dragon Ball Z Kakarot วันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากผมนะก็ถือว่าเป็นอีเวนต์สั้นๆแล้วกันผมไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปผมนะแต่ไม่รู้ว่าเกมอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี